ตอนสาวๆผิวขาวตาคม
วันนี้จะมาสอนทำคลิปเต้นโดยไม่ต้องเต้นแบบนี้ครับ
เริ่มต้นเราก็มาที่ Google เลยครับ Viggle AI ครับผมก็กดเข้าไปเลย อย่างนี้เลยครับ จอยเสร็จมันก็จะโหลดครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นภาพ โอ้โห ภาพเต้นนี่เลยครับ เต้นหลากหลายเลยครับ ไอไอไอ
โอเค เอาแบบนี้นะทุกคนนะ
Add photo full body กดอัปโหลดรูปภาพเราเลือกรูปภาพเรา
เอารูปนี้
แล้วมันก็จะ loading มีให้เลือก background ด้วยนะ เป็น green ดีกว่านะ generate เลย สามารถจะ generate ได้ สอง รูปแค่นั้นนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จใช่ป่ะ เราก็กดเข้ามาในคลิปของเราเนี่ยเห็นไหมครับ แย่รูปเจ๋งมาก ๆ เลยครับผม จากนั้นเราก็มาที่แอป CapCut เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ ฉากหรือคลิปวิดีโอที่เราคิดว่าจะเอาเป็นฉากหลัง โอเค กดเพิ่มนะ ภาพซ้อน overlay คลิปเต้นของเรานะ กดเพิ่ม กดลบพื้นหลัง chroma key เลื่อนมันมาตรงสีเขียวเอาความเข้มนิดหน่อยพอแล้ว เลื่อนรูปของเรามาให้ตรงตำแหน่งที่เราต้องการ
ยายแหลม